มาถึงก็เจอเลยนะเนี่ย มาต้อนรับ แมลงวันทองตัวเมียด้วย โอ้โห ดูครับ ก้นแหลมอย่างนี้ ใช่แน่นอนนะ เวลาเราเดินเข้ามาในสวนนะครับ ถ้าอยากรู้ว่า แมลงวันทองเยอะหรือน้อยนี่ ต้องแบบนี้เลยครับ ถ้าเยอะนะ มาต้อนรับแบบนี้เลย เห็นไหมครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาเที่ยวชมสวน สวนมะม่วงนะ ผมจะพาทุกคนมาที่ที่มีการปลูกมะม่วงมากที่สุดในประเทศไทยนะครับ ให้ทายว่ามันคือที่ไหน ติ๊กตอก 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 <laughs> ตอบเลยแล้วกัน มันคืออำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลกนะครับ จังหวัดพิษณุโลกนี้มีการปลูกมะม่วงนะครับ ตามฐานข้อมูลของกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสน ไร่ ถือว่ามากที่สุดในประเทศไทยเลยนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูนะครับว่าชาวสวนมะม่วงเนี่ยเขามีวิธีการกำจัดแมลงวันทองนะครับ ยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวมารับชมกันนะครับ นี่ครับ ให้ดูบรรยากาศนะครับ สวนมะม่วงนะฮะ โอ้โห สวนนี้ก็ ยี่สิบ ไร่ครับ ผลผลิต โอ้โห ปีนี้ถือว่าเยอะเลยเนาะ นี่ดู โอ้โห นู่นกองแบบเน่าเสียเยอะแยะ ปีนี้ถือว่าออกค่อนข้างดีเลยนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ ชาวสวนแล้วก็มีวิธีการป้องกันกำจัดแมลงวันทองนะครับ อ่า อย่างที่สวนเนี้ยใช้วิธีสองอย่างนั่นคือห่อผลนั่นเอง เห็นไหมครับนี่ แล้วก็อะไร นี่นี่นี่ขวดกับดักแมลงวันทองครับ เห็นไหมครับ นี่ใช้เหยื่อโปรตีนนะครับ กับกาวดักแมลงนะครับ ในการป้องกันกำจัด ทีนี้เรามาดูนะครับว่าถ้าเราจะสามารถทำให้การกำจัดแมลงวันทองได้ผลดีที่สุดเนี่ย เราจะต้องกำจัดทั้งตัวผู้และตัวเมีย เห็นไหมครับ ตัวเมียนี่ สองตัวนี้เห็นไหม ลักษณะก้นของเขานะครับ เกษตรกรสังเกตไว้ให้ดีนะครับ นี่ ก้นจะต้องแหลมๆแบบนี้นะครับ ตัวเมียนะฮะ ส่วนตัวผู้ อ่า ก้นจะกลมๆเนาะ ไม่มีอวัยวะแหลมๆในการวางไข่นะครับ อ่ะ ข้างล่างนี่ตัวผู้ ข้างบนนี่ตัวเมียสองตัวเห็นไหมนี่ แบบนี้ถือว่าสามารถกำจัด อ่า แมลงวันทองได้อย่างได้ผลนะครับ แบบนี้ โอเค ยังไงวันนี้นะครับ ก็ ขอขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ ใครที่ผ่านมาแวะมาทางอำเภอเนินมะปรางนะครับอย่าลืมมาเที่ยวที่บ้านมุงด้วยนะครับ ที่นี่ก็ บรรยากาศดีมากเลยแล้วก็เห็นไหมร้านกาแฟกาแฟ น่ารัก น่าทาแบบว่าผมว่าน่าจะอร่อยนะ เดี๋ยวยังไงวันนี้ คงต้องขอเวลาไปเที่ยวต่อนะครับขอบคุณที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ